เห็นเมื่อวานผมให้ป้าแตนแล้วตอนเย็น
มาถึงธนาคาร ออมสินแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราก็เอาเราก็เอาไปจ่ายเขาแค่แสนเดียวก็บอกว่าแสนเดียวก่อนก็ได้เออแสนเดียวแล้วที่เหลือห้าหมื่นก็ไปจ่ายค่าแรงไง
ลุงพลมาถึงแล้วเด้อ
แล้วค่าแรงล่ะ
อืม ก็แค่นั้นเนี่ยเขาก็
แสนเดียวกับค่าแรงนะ
เออก็จะไปเบิกไปแค่แสนห้าพอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ป่ะเข้าไปแล้วค่ะ
ครับผู้ช่วยครับเดี๋ยวเราไปเอาแบบคิวนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอากระปุกข้าวนี้
ไม่ได้นะครับไม่ได้เข้าไปได้แค่สามคนนะครับ
ค่ะเอา ไปแล้วนะผู้จัดการกับ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะครับ
นักร้องเข้าไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่อยก็ไม่ให้เข้าบอก
บอ เขาไม่ถ่ายข้างใน ก็ประมาณนี้นะครับ
แค่นี้กันนะคะ
ธนาคารออมสินนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าธนาคารออมสินนะคะ
ตามนี้ ประมาณนี้นะครับ
มาดูข้างนอกข้างนอกข้างนอก สวัสดีค่ะไอ้กะเอ
อาจะมาน้ำ
เด็กค่ะพี่โจมาจะโดนแล้ว
จะมาน้ำไผ่
มาหาหมอมาหา
มาหาหมอ
มาน้ำน้องทราย
จะนัดหมอไว้ติ
นัดหมอแต่หมอไปปะมาบ่ตามนัด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวัสดีค่ะ นายโจ้อะ
อันแม่ค้าเส้นกาแฟเลย อ่าพ่อค้าเส้นกาแฟเลยครับ มีน้ำผึ้งมะนาวไหมครับ ไม่มี
น้ำผึ้งมะนาวอยู่บ้านกกอก
โอ้ตายแล้ว
มาดูบริเวณสกลนครนะคะหนูก็ได้เพิ่งเข้ามาวันนี้แหละก็จะได้มาก็ไม่ได้เข้ามาได้ง่ายๆนะไกลมาก เอาข้าวเหนียวโจ้นี่ โจ้ข้าวเจ้านี่
งานอยู่วัดลุงเจมี่สวัสดีครับ ท่านใดสวัสดีอยู่แต่เมื่อเช้าพุ่นนะ
อืม สวัสดีค่ะหนุมากร
คืออะไรจะแพง
ของโจ้น่ะ เออ ร้อนร้อนแดดแรงมากเลยเห็นไหมหนูบอกแล้วว่า กลางเช้าตอนเช้านะมันจะหนาว ตอนเช้านะมันจะร้อนนี่เห็นไหมถูกหวยแน่นอนเลย
จำร้านนี้ได้หน้าธนาคารออมสินนะครับ
เวียนหัว สวัสดีค่ะ
ป้าถอนมาอย่าง เห็นแต่ขี่รถมาแต่เช้าเนี่ย
ฮะ